ชิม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 ลูกอร่อยลูก
อืม
มันมีกอยมีงาด้วย
อืม
แป้งมาจากสุโขทัยเลยลูก
หอมมาก
อร่อยมากไม่อมน้ำมัน
หอมมากค่ะ
อร่อยอร่อยลูก
อืมเอาอันนี้อันนึงอันนี้อันนึง
นี่อันนึง ได้ได้
อร่อยอ่ะ
ต้องให้ทาน
หนูกินของหวานเยอะไม่ได้
อ๋อ แต่ให้ทานมัน
<laughs> อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยลูกอร่อย อร่อยมาก
อืม
อะไรวะ
อร่อยมากอร่อยมาก
เท่าไหร่คะ
ทุกอย่างนี่30นี่20เป็น50 บาทลูก
ค่ะ กล้วยไข่เหรอคะ
ไม่ไข่ลูกไม่ไข่
กินเยอะไม่ได้กินเยอะอิ่ม
<laughs> กินเยอะอิ่มอยู่แล้ว
ของอร่อยอยู่ตรงนี้ลูก
หนูเคยไปซื้อกับคนลงอยู่ข้างใน ใช่ไหมคะ
ยายนั่งขายยังไงลูก
ใช่ค่ะใช่
เอาแบ่งมานั่งขายนี้
ตอนนี้ก็ ร้อนนะคะ
ร้อนร้อนอยู่เหมือนกัน
ลมอยู่แต่ลมร้อนเนาะ
พอทนได้พอทนได้ลูก ทนได้พอทนได้
ขอบคุณค่ะ
มากนะขอบคุณมากเดินทางปลอดภัยนะ
ค่ะ
ป้า ลองดูเขาเรียกว่าข้าวอะไรนะ
ฮะ
คุณลุงเรียกว่าข้าวเม่าเหรอ
ข้าวเม่า
โอ้ยทำไมมือแรกจัง
คนเห็นงานเหรอ
อืม อืม คน
ขนมอะไรนะ กล้วยไข่นี่ไงข้างในเป็นอย่างนี้
กำลังจะกัดโชว์เลย ไหน
อืม
อืม นี่
ใช่ปะ แล้วก็อันนี้
อืม
อืม กล้วยทอดแป้งมาจากสุโขทัย
เนี่ย
มีเม็ดแอลมอนด์ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่ใช่ไม่แอลมอนด์ไม่คาลิเมีย
เออแมคคาเดเมีย
ฉ่ำมากเลยอันเนี้ยอร่อย
อืม
อืม
คุณตาคืออะไรเถอะ
อืม อืมเขากินอันนี้กลับเพราะอันนี้มันหวานอยู่แล้ว
ใช่เหรอ
นะ
อืม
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 นะครับ
จะปลาตัวกินได้ไหมเนี่ย
เป็นไร
ครับ
แซ่บ โอเค ถือว่า
ฟิน
ฟินวันนี้นะสำเร็จ จัดไป
เอ้า คุณตาหาย
ตาดีใจตาได้ขาย โอเค ขอจบไปยังเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปของกินอย่างอื่น
จบการรีวิวเพียงเท่านี้ชน
ถึง